ที่หนึ่งกิตติสัทโธกิตติศัพท์เกียรติก้องคันลือสาวาเสียงไก่ไผได้ยินกะสาธุกะสื่นสมพี่ลมลื่นเลืองเลืองล้วนยินสะอ่อนดอกซอยซื่นข้อที่สองปิโยมานาโปปวงประชาภาคเพิ่นขันเห็นแล้วกะหักหอม เทวดากะพัมพร้อมเพิ่นสาธุโมทนามีเมตตาขานิ่งน้ำแม่นละกำกะปกป้องเน นะข้อที่สามวิสารทูแม่นสิตกไปห้องแดนใดบ่ไหววันกำนำท่านแก้ว
เพิ่นว่าการท่านนี่แล้วแต่สภาพ
สวัสดีครับพี่น้อง FC เบิร์ดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นท่านผู้ชมผู้รับฟังทาง
สิผู้เขียน ผู้หนึ่งนะครับที่ ให้นะครับคำว่าผู้ใหญ่นายหรือว่าผู้ใหญ่ผู้เว้าอยู่นี่ล่ะ
ช่องบ้านสามโคกเฮา นะครับสำหรับผู้ที่บ่ทันได้ติดตามนะครับก็
เขียนหนังสือเขียนชื่อเจ้าของออก
ให้ติดตามซอยกันเลยทุกคนนะครับกดติดตามไว้
ครับ หลังจากนะครับคุณพ่อครู
เพราะว่าไม่คลิปดีๆก็สิได้เบิ่งได้เห็นก่อนหมู่
พ่องดีพรมแพ้ผู้นี้นะครับลูกเต่าเราหลานผู้เว้าอยู่นี่ครับ
มื้อนี้นะครับหลังจากที่เฮา
กับองค์กฐินนะครับมหากฐินทางชุมชนทางหมู่
ได้มาเบิ่งเพิ่นเตรียมการเตรียมงานเฮ็ดบุญกฐิน
14นะครับ
มาหลายมือแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมา
มีชื่อมีเสียงร่วมกันเสีย
มื้อนี้นะครับฮอดมื้อบุญกันแล้วนะครับ
เชิญนะครับนั่งทีครับต้อนรับเข้าสู่นะครับเมื่อนี้
ช่วงนี้ก็ 2-3 โมงนี่นะครับเนาะทุกคนในชุมชนเฮาก็หลั่งไหลออกมาร่วมบุญร่วมงาน
นะครับทีมงานนะครับแม่ เนตร ดีเลยครับ
กฐินสามัคคี
เที่ยงพลพล
ครับทางบ้านโคกกลาง
ครับแม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับกสิพาพี่
ครับ กำลังเห็นสุนาสุตานะครับช่วงนี้
เข้าสู่นะครับ
กำลัง ทุกคนกำลังหลั่งไหลออกมาร่วมการร่วมงานกันเต็มอยู่ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่สามัคคีนะครับ กองกฐินนะครับกองกฐินนี่ บ่ได้เอาเงินกองกลางซื้อ
พระเวสสันดรนี่
คนในชุมชนนะครับ
พระเวสสันดรก็จับ
ภาวนาตัวออกมาที่ซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้
แต่ว่ามันก็เลยแปลงร่าง
จนครบ
ท่านหนี
หรือผู้นั้นเอานี่ผู้นี้เอานั่นนะครับจนครบองค์กฐินทั้งหมด
ก็มอแก่กัน เพิ่นว่าการท่านนี่แล้วแต่สภาพ
เดี๋ยวนี้ก็กำลังรวบรวมออกมาใส่จนครบเต็ม
สิผู้เขียน
องค์ประกอบของ
พี่น้อง
กฐินกันแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ
มากินมาท่าน
ปัจจัยคือเงิน
ท่านที่มีความสนใจที่สุดก็คือ
เงินนี่ก็เพื่อรวบรวมนะครับ
มี 500กับท่าน 500
รวบรวมไว้เป็นก้อนในบุญแต่ละครั้งนะครับก็ดี รวบรวมไว้เป็นกองทุนเพื่อที่บูรณะวัดว่าศาสนา กรอบหนึ่งที่สำคัญแล้วนะครับในสมัยสมัยนี้ หลังจากที่มาร่วมบุญร่วมงานแล้วนะครับก็เข้าร่วมกันนะครับกินข้าวคุยพูดจาพาที่กัน ชุมชนเราเป็นชุมชนใหญ่นะครับแบ่งออกการปกครองออกเป็นอยู่3หมู่บ้าน3ผู้นำ บังเอิญนะครับก็มีวัดอยู่3วัด ก็เลยแบ่งกันรับผิดชอบไปคนละวัด
ให้เป็นพญา
และ2วัดที่ นี่ก็ทำบุญกฐินกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับวัดเหลือบ้านนี่เป็นกฐิน องค์สุดท้ายนะครับสำหรับชุมชนนี้ สิ่งทุกอย่างก็ดำเนินไปด้วยดีนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายนี่ก็จะมีการแห่องค์กฐินรอบหมู่บ้านกัน
โมทนาสาธุให้ได้บุญกุศลน้ำเพิ่นเด้อได้หอยได้แขนน้ำเพิ่นนะ
พาทุกคนนะครับนำไป เบิ่งกันนะครับว่าเพิ่นมีกิจกรรมอย่างไรในบุญกฐินครั้งนี้
ชาติมากก็ได้
กับพอเกี้ยงคือกัน
ว่าทุกคนมาร่วมบุญร่วมงานมื้อนี้แม้แต่ชุมชนอื่นทั้งพื้นที่อื่นก็มาร่วมนะครับ
ได้ยินข่าวไปได้เพิ่นว่า โต พูดแล้วแต่พร้อมสมัย
ที่จัดขึ้น โดย
พอยังกำนันดอดพบบุญพุ่นน่ะ
ยิ่งใหญ่ น่าดูชมพอสมควรนะครับเนาะ มีแขก เรือต่างหมู่บ้านก็มาร่วมกัน หลากหลายหน้าหลายตากัน น่าชื่นชมยินดีนะครับชาวบ้านออกมาเต็มกัน
หมู่บ้านมีแต่ไทยหมู่กับว่ามีลูกเจ้าของเด้ไอ้ผู้อื่นไทยนำเนี่ย ประกาศปกครองออกไปคือเพราะว่าทุกมือมันเป็นมันใหญ่บ้าน
ท่านนายกทรงผลทองคำนะครับกับท่าน รองนงหลักพรหมสูตร นะครับเพื่อเดินทางนะครับเป็นกรอบรายการแล้วนะครับฉะนั้นแล้วนะครับกับขอประชาสัมพันธ์
เรียนเชิญด้านหน้านะครับ ก็แถวด้านหน้าครับ ประธานคณะกรรมการจัดงานพระเยโตไปเดี๋ยวนี้ พระเยโต พ่อผู้ใหญ่นิวัฒน์นครใจประธานคณะกรรมการจัดงาน ด้านหน้าครับ วันนี้พ่อผู้ใหญ่นิวัฒน์นครใจกล่าวต้อนรับประธานในพิธีและเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ร่วมอนุโมทนาบุญพบปะและก็เปิดขบวนแห่กฐินสามัคคีของชุมชนบ้านโคกกลางหมู่ 4พร้อมกับพี่น้องชาวตำบลสีชมพูทั้งหมดทั้งมวลพี่น้องครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับประธานในพิธีครับ เรียนเชิญพ่อผู้ใหญ่นิวัฒน์นะครับ
ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพูนะครับท่านรองนายกพรหมสุขนะครับได้มาเป็นนะครับประธานนะครับที่ว่าได้รับเกียรติจากท่านนะครับมาเป็นประธานในเปิดการแห่องค์กฐินนะครับของชุมชนบ้านหมู่ที่14ซึ่งนะครับหมู่14หมู่เดียวครับกับแล้วนะครับกับอาศัยนะครับพี่น้องในชุมชน3 บ้าน 3 หมู่ครับประกอบนะครับด้วยนะครับพี่น้องทั้งหมดนะครับว่าจะเป็นทางหมู่6 13 14ครับวันนี้ที่ว่าชุมชนโคกกลางหมู่14ครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพูครับโดยการบ่เสียเวลานะครับพบกับท่านนะครับก้าวเปิดนะครับเปิดงานนะครับด้วยการแห่ในครั้งนี้นะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็เรียนท่านผู้ใหญ่บ้านนิวัฒน์ นครชัย แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทั้งสามหมู่นะคะ แล้วก็ผู้ช่วย แล้วก็ ท้องที่ท้องถิ่น แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชุมชนโคกกลางทั้งสามหมู่นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาร่วมงานบุญกฐินในครั้งนี้นะคะ บุญกฐินนี่ก็เป็นกระบุญกฐินใหญ่ ที่ชุมชนของเฮาให้ความรักความสามัคคีแล้วก็อนุรักษ์ไว้นะคะ แล้วก็เป็นบุญกฐินที่ถ้าผู้ใดได้เฮ็ดได้สร้างหรือให้ทานแล้วก็จะเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ต่อตนเองแล้วก็ ครอบครัวของเฮานะคะก่อนที่จะเป็นบุญกฐินนั่นก็ต้องมีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งที่ให้ความสำคัญต่อประเพณีบุญกฐินในครั้งนี้นะคะแต่ รู้สึกดีใจค่ะที่เห็นผู้นำชุมชนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชุมชนของเฮา โคกกลางทั้งสามหมู่ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ร่วมศรัทธาสร้างบุญกฐินในครั้งนี้นะคะสุดท้ายแล้วก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชุมชนโคกกลางของเฮาจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องชุมชนโคกกลางของเฮาทั้งสามหมู่จงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเปิดขบวนแห่กฐินสามัคคี ชุมชนโคกกลางหมู่14ณบัดนี้ค่ะ
ท่านประธานในพิธีลั่นของสามคาเสียงผู้ไฟตะไลสัญญาณแห่งบุญกฐินสามัคคีของชุมชนบ้านโคกกลางหมู่14ได้เริ่มขึ้นแล้วนะบัดนี้พี่น้องครับ สาธุกราบขอบพระคุณท่านประธานใน
คลิปหน้ากี่พามาเบิ่งนะครับเพิ่นแห่องค์กฐินรอบหมู่บ้านกัน คลิปนี้อำลาพระจากกันก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยทุกคนบ้านสามโคก channel ครับกับบ้านสามโคกสตูดิโอสวัสดีครับ